ครับพี่โบ๊ทครับวันนี้ได้ กิจกรรมอะไรครับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทอนุกูลพฤกษานุสารนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 มีนาคมนะครับ วันนี้ที่ MBI Resort เนี่ยเรามีกิจกรรม จัดตั้งตัวแทนพรรคนะครับ ประจำจังหวัดสงขลาของพรรคพลังประชารัฐนะครับ วันนี้ก็เราก็มีสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐมารวมตัวอยู่ที่นี่100 กว่าคนนะครับ เพื่อคัดสรรตัวแทนพรรคได้ 3 ท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคนในที่พี่น้องสมาชิกพรรคให้ความไว้วางใจจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจังหวัดสงขลาแล้วก็มาทำที่เขต 6 ที่นี่ครับผมก็เหมือนที่มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วจริง ๆ รอบนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจกว่าเดิม นะครับ มั่นใจกว่าเดิมตรงที่ว่าการครั้งนี้มันไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อมนะครับ มันเป็นการเลือกตั้งใหญ่ แล้วก็มี ผู้สมัครผู้ทรง ความสามารถทรงคุณวุฒิหลาย ๆ คนลงมาสมัครมากขึ้นทำให้พี่น้องคนพื้นที่ได้มีโอกาสเลือกมากขึ้น โดยเฉพาะครั้งนี้นะครับ เขตได้โดนการแบ่งใหม่ เป็นอำเภอสะเดาทั้งอำเภอ มันไม่เคยมีก่อนในประวัติศาสตร์ ซึ่งผมในฐานะคนอำเภอสะเดา คนบ้านเราคนลูกที่ยังยืนยันในคำเดิมนะครับ ถ้าพี่น้องคนสะเดารวมทั้งคนคอยโคงเลือกคนที่อยู่ในพื้นที่ เลือกคนที่รู้จักปัญหาลูกที่ที่เกิดมาเป็นคนบ้านเราเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะตอบโจทย์การพัฒนาของพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ผมจึงค่อนข้างมั่นใจกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากครับ
สถานที่ที่จะแนะนำให้ประชาชนเข้ามาพบน้องโบ๊ทที่ได้บอกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยครับเป็นบ้านเลขที่เท่าไหร่น้องโบ๊ท
ครับ อ๋อ ก็จริงๆ บ้านเลขที่ 114 นะครับ ถนนอิสลามบำรุง เป็นสาขาพรรคประจำจังหวัด แล้วก็เป็นสถานที่ที่โบ๊ทอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอสะเดานี่เอง อยู่ทางเลี่ยงเมืองนะครับ อยู่ตรงข้ามเรือนไม้หอม ที่เทศบาลเมืองสะเดา ก็ยินดีนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสงขลาเขต6เองก็ตาม หรือพี่น้องชาวสงขลาทั้งหมดนะครับ โบ๊ทไม่ใช่มาทำเพื่อแค่เขต โบ๊ททำทั้งจังหวัดสงขลานะครับ แต่ถ้าพี่น้องในเขต โบ๊ทก็สามารถใกล้ชิดได้มากกว่าเดิม ก็สามารถเข้ามาพบมาหาได้นะครับ ที่สำนักงานตรงข้ามเรือนไม้หอม เทศบาลเมืองสะเดานะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมเลยนะครับ หรือจะ ข้องใจหรืออะไรโทรหาโบ๊ทได้ครับ 0879111126 ฝากเบอร์โทรไว้เลยนะครับ แล้วก็ฝากคนบ้านเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ครั้งนี้จะเป็นชัยชนะของคนบ้านเราครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับตรงนี้เครียดไหมตรงนี้หนักใจไหมในการนี้
คือก็เหมือนที่มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ครั้งที่แล้ว จริง ๆ รอบนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจกว่าเดิม นะครับ มั่นใจกว่าเดิมตรงที่ว่าการครั้งนี้มันไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อมนะครับ มันเป็นการเลือกตั้งใหญ่ แล้วก็มี ผู้สมัครผู้ทรง ความสามารถทรงคุณวุฒิหลาย ๆ คนลงมาสมัครมากขึ้นทำให้พี่น้องคนพื้นที่ได้มีโอกาสเลือกมากขึ้น โดยเฉพาะครั้งนี้นะครับ เขตได้โดนการแบ่งใหม่ เป็นอำเภอสะเดาทั้งอำเภอ ไม่เคยมีก่อนในประวัติศาสตร์ ซึ่งผมในฐานะคนอำเภอสะเดา คนบ้านเราคนลูกที่ยังยืนยันในคำเดิมนะครับ ถ้าพี่น้องคนสะเดารวมทั้งคนคอยโคงเลือกคนที่อยู่ในพื้นที่ เลือกคนที่รู้จักปัญหาลูกที่ที่เกิดมาเป็นคนบ้านเราเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะตอบโจทย์การพัฒนาของพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ผมจึงค่อนข้างมั่นใจกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากครับ
ครับพี่โบ๊ทครับวันนี้ได้ กิจกรรมอะไรครับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทอนุกูลพฤกษานุสารนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 มีนาคมนะครับ วันนี้ที่ MBI Resort เนี่ยเรามีกิจกรรม จัดตั้งตัวแทนพรรคนะครับ ประจำจังหวัดสงขลาของพรรคพลังประชารัฐนะครับ วันนี้ก็เราก็มีสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐมารวมตัวอยู่ที่นี่100 กว่าคนนะครับ เพื่อคัดสรรตัวแทนพรรคได้ 3 ท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคนในที่พี่น้องสมาชิกพรรคให้ความไว้วางใจจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจังหวัดสงขลาแล้วก็มาทำที่เขต 6 ที่นี่ครับผม
ครับน้องโบ๊ทครับ
ยังมีบาง พลังประชารัฐนะครับพวกเรา ครับขอ